ดูบอลกันอยู่หรือเปล่า เชียร์ใครจ้าเชียร์ใครจ้า
เสียดายพูดเลยถ้าเตะแรงๆกว่านี้ได้แล้ว
ไม่มันโดนสกัดไง
เสียดายนะ
สวัสดีครับนี่แน่ สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้กำลังลุ้นบอลมากแบบมากที่สุดในโลก ใช่ครับพี่ปอยกำลังดูบอลอยู่ครับ หนูดูบอลหรือเปล่า หนูดูบอลหรือเปล่า
บ้าบอก
หมดเวลา
จบละ กูให้ละ รถขนฝันกูอีดอก ฝันกูดับสลายเวอร์ตอนเนี้ย กูว่าเด็กพวกนี้ร้องไห้แน่นอนเลย
โอ้มึงดูน้องเตกู มึงโอ้ น้องเตกู โอ้กองเชียร์อย่าเพิ่งเข้ามาในสนาม กองเชียร์อย่าเพิ่งเข้ามาในสนามมึงดู
น่าจะเป็นพ่อแม่เขาอะ อ๋อ
โอ้ยน้องเตกู มึงเอ้ย
มีคนวิ่งหามันไงเขาก็เลยเอามันออกมา
กัดโอ
อ๋อ้ กูจะร้องไห้
ย โอ้ย
โหกูจะดูแล้วกูจะร้องไห้อีดอก
มึงกูจะร้องไห้
เออเว้ยกัดอก กูพอแล้วกูจะให้ละ
พี่กัดอกพี่กัดอก เก่งมาแล้วเก่งแล้วเก่งมากมาก
เป็นกูกูร้องไห้ตั้งแต่เนี่ยกูกลับบ้าน เออเป็นกูเราเป็นกู
เออ
มึงดูคนนี้หรอก เสียใจมันชะล่าใจไปหน่อยรอบแรกอะเตะออกเตะออกเตะออก
แต่ออกอย่างเดียวไงไม่ไม่ไม่ปั้นไปสองนะ พอเขาตีเขาพอเขาตีเสมออ่ะกูใจแป้วเลย
แป้วเลยล่ะกูรู้เลยล่ะกูเลยไม่อยากดูละ
สกัดอย่างเดียวอ่ะตอนหนึ่งศูนย์น่ะพี่ เตะออกเตะออกอย่างเดียวเลย ไม่เป็นไรเชื่อว่าน้องๆ เชื่อว่าโอ้โหคนดูคนดูเยอะมาก เชื่อว่าน้องๆจะเก่งขึ้นอีกเรื่อยๆเชียร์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  หมอนทองสู้ๆ หมอนทอง แพ้พ่ายให้กับชัยนาทแล้วเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไร เก่งมาก โอ้ยคนเยอะมาก ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนแรกปอยกับปิ่นอ่ะจะไปที่สนาม
เกือบละ
<laughs> เกือบตาย
กูกับมึง
เกือบตายจริงๆเบอร์หกเก่งมากน้องเต้ใช่ไหม เก่งจริงเต้โคตรเก่งเลยอ่ะโคตรเฉียบ เตะคมมาก
อุ้ยกูเห็นแล้วกูงุดงิด
แล้วคือทำไมมันไม่มีลูกทองลูกโทษคือมันพอมันไม่เสมอมันไม่มีลูกโทษเลยเหรอ คือหมดเวลาแล้วหมดเลยเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
หมดดิชนะก็หมดเลย
แล้วไม่มีทดเวลาเวลาเลยเหรอคือมัน
ไม่มี
ทำไมวะมีหน่อยก็ไม่ได้เหรอวะ มา
เขาก็คงดีใจแล้วแหละว่าแบบมาถึงขนาดนี้
ใช่ไหม คือถ้าเสมอปุ๊บมันจะสนุกขึ้นมากๆ
กูไม่สนุกตั้งแต่เสมอหนึ่งหนึ่งเมื่อกี้แล้ว
เสมอหนึ่งหนึ่งมันจะได้ลูกโทษไงใช่ป่ะ
แต่มันเสือกเตะนำอีกอ่ะ
ถ้ามันถ้ามันหนึ่งหนึ่งมันจะเป็นลูกโทษใช่ป่ะ แต่พอเป็นสองหนึ่งปุ๊บแป้วแล้วหายเลย กระจิตกระใจผมหายเลย อ่า มันกำลังจะสนุกแล้วอะ แต่มันตอนนี้มันไม่สนุกแล้วอะ
มึงดูเด็กน้อยนี่ทำไมหัวเป็นสีน้ำตาลทั้งคู่เลย
เฮ้ยมึงดูมึงดูกองเชียร์ดิ โอ้โห มันไส้วะ
แม่มันนั่นแหละ
มันไส้วะ
อดอปอดอป อดอป แกที่
กินข้าวไม่อร่อยเลย
ขาวเองอะ
จริง
ด็อกหัวก็เป็น จะด็อก
น้อยอ่ะ
แต่ว่าทำเอาอะ แม่บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาออกมาเลือกได้ หัวเป็นสีน้ำตาลนี่
น้อยอ่ะ
เลือกได้ยันแบบนิสัยการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยคน
ต้องมีเงินเท่าไหร่
สองแสน
จริงมากให้เองเหรอทำเลย
ไม่มันขึ้นอยู่กับมดลูกมึงต้องใจเย็นๆนะ
พูดได้
ไม่มันขึ้นอยู่ด้วยว่าแบบ เราแข็งแรงพอที่จะแบบใส่เขาเข้าไปหรือเปล่า มดลูกมึงแข็งแรงไหมถ้ามึงมั่นใจมึงใส่เข้าไปเลยกูเคยเห็นหมอที่เชียงรายทำเป็นสิบสิบรอบกว่าจะได้ได้คู่
กินส้มตำ เดี๋ยว อะไรแต่ง skin อร่อยมากนะตอนนี้คืออะไรอ่ะ
สามล้านที่เขาเสียไปมดลูกเขาไม่แข็งแรงอะ
แต่ skin อร่อยมากนะตอนนี้
โคตรได้
แต่ แต่วสอ๋อแต่วสกินอร่อยมากนะกินอะไรอ่ะไปกินอะไรกันอ่ะ
แข็งแรงไงถ้ามึงมั่นใจว่าแข็งแรงครับอะไรเงี้ยสามสองแสนอาจจะ
ไปกินอะไรกันหรอ ไม่กินอ่ะ
สามล้านได้เลยนะ
กินปะ
เหลือทีหนึ่ง
อืม สามล้านได้เลย
ไออย่างปีเคยได้ลูกหัวผมทองอีกอะ
เออน่ารักสัตว์
ฝรั่งบอ
ไม่ใช่ทำเอาอะ
ฮะ
เดี๋ยวฟิลทำอะ มึงดูดิมันมีสองคนเหมือนกันทั้งคู่เลยโคตรน่ารัก
หรอ คนมีเชื้อสายหรือเปล่า
ดูเรื่องหูผมไหมล่ะ
กินสลัดรองท้องอยู่จ้าเห็นไปเหนือแล้วกินฉ่ำเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ไหมกูก็ว่า
ไม่สนุกอะทุกคน หนูลงไลฟ์ด้วยหนูหงุดหงิด
แต่เขาก็เหมือนผม อ๋อโอเคโอเคโอเค สมนะว่าละ
เดี๋ยวไปเดินถนนวัวลาย
เชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่เหรอ เอ้ากลับ ไม่ได้ว่ากลับเชียงรายแล้วเหรอ
ร้านส้มตำเปลี่ยน ต้องใส่เปลี่ยนฟิลให้หนูหน่อยค่ะพี่
เปลี่ยนเลยอ่ะพี่หนูเศร้ามากเลยพี่เปลี่ยนเถอะเปิดอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
เปลี่ยนเถอะ
<laughs> ปิดเลยเหรอคือปิดใส่กันเลยเหรอ ดูแล้วเจ็บใจว่ะ
โคตรน่ารักอีดอกแล้วแบบเป็นเด็กน้อยโคตรจีน
อยู่เชียงใหม่อืม มีโอกาสมากรุงเทพไหมคะ มีสวัสดีค่ะทานข้าวกันค่ะทุกคน น้อย
นอนเลยล่ะ หมดอารมณ์
คนละสองแสน
มันจะได้แบบนี้ไหม
มันขึ้นอยู่กับมึงด้วยไง ความแข็งแรง
จัดหน้าห้าพอ
ตอนเนี้ย น่ารักน้องมามาก
เพิ่งดูบอลจบมี
ใจอ่อนนะ
มีเชียร์ใครอ่ะเชียร์คนเชียร์ทีมเดียวกับหนูหรือเปล่า
ชอบดีกว่า
เด็กมามาลูกเอาอะไรลูกอยากได้อะไรบอกมา
เอ็นดูทั้งสองทีม
ชอบมากนิสัยไม่ดีกับทุกคนยกเว้นเด็ก เก่ง
รอบนี้ไม่น่าจะได้ไปโอเคไว้รอบไหนมาก็บอกนะ รอบไหนมาก็บอกนะจ๊ะ หมอนทองมี <sighs> หมอนทองเหมือนกัน
พ่อแม่ต้องมีเงินแน่ๆเลยอะชุดแบบนี้น่าจะนานาชาติ
ใช่ก็ มึงไม่คิดว่าไอ้เนี่ยมึงไม่คิดว่าชุดชุดปกติก็บ้างวะไอ้สัส มึงคิดว่าชุดนักเรียนเหรอ
แถวนี้โรงเรียนมันเยอะไง
มึงคิดว่านี่ชุดนักเรียนเหรอ
แต่วันนี้วันเสาร์นะ
ใช่ไปเมียกลับบางนาแล้วมันใส่ชุดอย่างนี้แล้วมันเป็นตาโรงเรียน
อืม
เออว่ะมันมีโลโก้ตรงนี้แต่ว่า
พี่บอยเชียร์หมอนทองค่ะ พี่บอยเชียร์หมอนทอง ทุกคนรู้ไหมว่าหนูอะ มารู้คือหนูเห็นมาประมาณสองวันแล้ว
หกวัน
ว่า หมอนทองวิทยาคืออะไร
รุ่นเราอีดอกรัฐบาลอีดอกเสาร์อาทิตย์ใส่หัวไปไหนก็ไป
แต่ยังไม่ได้กดดู
จริง
ยังไม่ได้กดดูว่าคืออะไรแต่เห็นแล้วแหละว่ามีหมอนทองวิทยาใช่ไหม แล้วเมื่อเช้าตื่นมาก็ถ่ายต่อต่อไป
จ่ายค่าเทอมเป็นแสนก็ใช้ให้คุ้ม
ถ่ายต่อต่อไปเจอหมอนทองวิทยาแล้วก็อุ๊ย คืออะไรวะกดเข้าไปดู
กูว่านึกว่าธรรมศาสตร์
ทับใจ ไม่เคยดูบอลมาก่อนเลยทับใจมาก คือกินใจขาดเลยอะรถขนฝันอะ
มือกูมองจนแม่มันจีหน้ากูอะ
โอ้ย คือแบบคือแบบรถขนฝันอะถึงขั้นตอนแบบดูดิว่ามีแข่งอีกทีเมื่อไหร่มีแข่งวันนี้สี่โมงสิบห้า
นะครับเนี่ยมันบอกสวัสดีกู
เปิดเลย first time ในการดูบอลแบบนานมากๆแล้วไม่ได้ดู
กูเท่านางนั่นเลยอะ โย
แพ้แล้วสองหนึ่งไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรแพ้ไม่เป็นไรเลยเก่งมากๆแล้ว
ที่แม่เขาบอกให้สวัสดีไออะ
เหรอ
เออไอมองมองจนแบบว่าแม่มันบอกว่าสวัสดีแบบสวัสดีสวัสดีอย่างเงี้ย
คือมองจนแบบ
กูแก่ขนาดนั้นเหรอ
ก็ก็ควร
คือกูแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
อู้ดังตัวหนามไปเดี๋ยวนี้นะ
ใช่เขาเหอะเขาคนจีนเนี่ย
เสียดายอะแต่น้องเก่งกันมากนะใช่ไม่เป็นไรเลยเก่งมากเก่งมากๆคือแบบเปิดมายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเตะเข้าไปแล้วหนึ่ง ซอก กดเลย
ได้คลิป react ตอนนี้มีแต่ร้องไห้ react
เปล่าแล้วพี่เสียใจ แต่เก่งกันมากๆแล้วไม่เป็นไรเลยค่ะ ปีหน้ามาใหม่ใช่ใช่ใช่ ปีหน้ามาไหมถ้ามาก็ยังเชียร์ละ คิดถึงเหรอวันที่สิบมาหาพี่ปอยไหม คนฉะเชิงเทราเชียร์แทบตายคนเชียงรายก็เชียร์ค่ะ ได้ใจคนดูทั้งประเทศจริง อย่างน้อยได้ใจได้ใจคนดู ก็ happy ละ ไม่ได้ไปหนูอืมหนูกลับบ้านเหรอ อืม คนเยอะมากเลยสนามมามี ตอนแรกคือหนูกับปิ่นอะคุยกันช้าไปนิดนึงว่าแบบ ว่าแบบเอ้าดูเหมือนกันเหรอชอบเหมือนกันเหรอ คือจะชวนกันไปที่สนาม แต่เห็นสภาพแล้วดีแล้วล่ะที่ไม่ไป
เกือบละ
เกือบเอาตัวเองไปสู้กับมนุษย์ จำนวนเยอะขนาดนั้น
กูไม่กินไก่เหรอ
อืม มีแต่มสี่มา มห้ามาใหม่ มีเบอร์หนึ่งอายุสิบห้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอีกอันนั้นชัยนาทชัยนาทอายุสิบห้า สนุกดีนะ หนูเชียร์มันมันแบบ มันกรี๊ดอ่ะ <laughs> มันกรี๊ดมันแบบเออเออเออม่วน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 
ไม่สนุกเพราะว่า
พอเราเราตั้งเออเราตั้งใจเชียร์เราอิน
เราอิน เห็นก็ไม่แต่คนชอบ
บายบายน้องปาฮีน
น้องน่ารักน้องแบบว่ามาดูอย่างนี้มั้ง
บายบาย
ว่าจะส่งให้ดูอยู่ในนี้มันมึนมากเลยอะ
อีตัวเฮียเนี่ยนะ
ชอบเบอร์ไหนของหมอนทองน้องเต
เออเราใช้ในบีแชทอะ
น้องเตเบอร์หก
วันเนี้ย
มันซื้ออะไรกูอยากได้อะไรมาเลยกูให้หมด
เล่นเก่งมากเลย
แย่มาก
ป๊อปหมาซื้อเปล่า
เล่นเล่นเก่งมาก
เอามาหากูนี่เดี๋ยวกูให้ขอได้เลย
ตอนนี้มันเป็นแบบเนี้ยเต็มเต็ม
ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอ๋อแบตจะหมดด้วยว้าว
ไม่ชอบแบบถ้าชอบคงซื้อมาแล้วเห็นเหมือนกัน
คือกะว่าเออมาถึงร้านแล้วจะไลฟ์ดูบอลกับทุกคนสักหน่อยเอ้าไ
อืม
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแก่แล้วหมดอยู่ของกูแล้ว
ม่ทันแล้ว
กูไม่เคยชอบนะ
อาจจะไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกทีนึงนะคะ
ไม่เคยชอบ อืม
เห็นใครซื้ออะ
ไม่ซื้อเลย เพื่อนกูชอบนะแต่กูไม่ชอบ
ป๊อปมาไหนปะ
อืม
ป๊อปมาดอะ
บ๊ายบายน้อง
ผู้ชายไง
ก็อยู่บ้าน กูดีกับเพื่อนคนนั้นแล้วอ่ะ
ไม่อะ
โอเค
จริงปะ วันนั้นมึงเห็นมึงไปหาเขาอะ
อืมไม่ได้ไปเลย
หรอ
มากินส้มตำนี่นี่นี่
อ๋อ วันเกิดตอนนั้นนานแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ดีก็ไปนานแล้ว
อืม นี่
มึงแต่ว่าแบบบางอย่างที่กูเห็นพูดไปมันก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือล่าสุด
ไปละ ไปเมาไปมอยก่อนนะจ๊ะ
ตอบไอจีไอดิวใช่ปะ จำไม่ได้ว่าตอบ ชาเลนจ์ชาเลนจ์